ได้มีการแจ้งให้สถานประกอบการได้ดำเนินตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยดำเนินตามตามมาตรการของ Good Factory Practice นะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายสุริยพงศ์สุริยพงธากุล นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน และนายสาริกพรหมารัตน์ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลลำพูน ได้แถลงถึงสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมประชาสัมพันธ์แพลตฟอร์มไทย Stop COVID Plus หรือ ที เอส ซี ค่ะ เพื่อให้สถานประกอบการกิจการต่างๆ ได้มีกิจกรรมมาตรการป้องกันให้ครบถ้วนตามเกณฑ์การประเมิน ที เอส ซี รวมทั้งยังรณรงค์ให้มีการล้างทำความสะอาดสถานที่ชุมชนที่สาธารณะด้วยการประเมินตนเองด้วยแพลตฟอร์ม ที เอส ซี ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็ได้มีการแจ้งโรงงานและสถานประกอบการดำเนินการตามมาตรการ Good Factory Practice หรือว่า จี เอฟ พี ค่ะ ประกอบด้วยแจ้งโรงงานทุกโรงงานและสถานประกอบการ ประเมินตัวเองด้วยโปรแกรม ที เอส ซี ให้ทุกโรงงานได้มีการคัดกรองพนักงานก่อนเข้าสถานประกอบการอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันผู้ที่มีความเสี่ยงสูงแพร่เชื้อในสถานประกอบการ ด้วยโปรแกรมไทยเซฟไทยนะคะ และมีการสนับสนุนให้พนักงานสมัครจัดการสุขภาพผ่านโปรแกรมก้าวท้าใจค่ะ เพื่อจะเป็นการส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการควบคุมโควิด สิบเก้า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ให้สถานประกอบการดำเนินการต่อไปได้ โดยไม่ต้องหยุดกิจการค่ะ